ความสำคัญของทหารที่มีต่อพระพุทธศาสนาในสังคมไทย ทหารหมายถึงบุคคลผู้มีหน้าที่ในการรบ นักรบ ผู้นำประเทศ ผู้เป็นกำลังรักษาความมั่นคง ทำนุบำรุงประเทศ และทำหน้าที่อื่นๆ ทั้งในยามสงบ และในยามสงคราม ทหารนั้นมีบทบาทและหน้าที่สำคัญสี่ด้าน คือ หนึ่ง บทบาทในฐานะเป็นผู้ดูแล รักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง สอง บทบาทในการทำหน้าที่ตุลาการ สาม บทบาทในการดูแลครอบครัว และ สี่ บทบาทในฐานะพุทธศาสนิกชน ในสมัยพุทธกาล บทบาทความสำคัญของทหารที่มีต่อพระพุทธศาสนาในด้านต่างๆ ตามที่ปรากฏในคัมภีร์พระพุทธศาสนามีหลายระดับด้วยกัน เริ่มตั้งแต่พระราชาในฐานะจอมทัพ ผู้ปกครองแว่นแคว้น เสนาบดี และอำมาตย์ ในฐานะแม่ทัพนายกอง ผู้ทำหน้าที่บังคับบัญชากองกำลังทหาร และหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากพระราชา และไพร่พลในฐานะที่เป็นกำลังหลัก และองค์ประกอบหนึ่งของกองทัพ ส่วนในสังคมไทย บทบาทความสำคัญของทหารในระดับตำแหน่ง ชั้นยศต่างๆ เริ่มตั้งแต่พระมหากษัตริย์ไทย ในฐานะจอมทัพ เสนาบดีแห่งกองทัพไทย ในฐานะผู้บัญชาการเหล่าทัพ และพลทหารในฐานะกำลังพลระดับล่างสุด ก็มีส่วนสำคัญในการให้ความอุปถัมภ์คุ้มครอง ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ครบทั้งสี่ด้าน คือ หนึ่ง ด้านศาสนธรรม สอง ด้านศาสนบุคคล สาม ด้านศาสนวัตถุ และ สี่ ด้านศาสนพิธี ทำให้พระพุทธศาสนาสามารถยืนหยัดและมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ สถาบันของแต่ละประเทศชาติก็จะมีสถาบันที่สำคัญอยู่หลายสถาบันด้วยกัน เช่น สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากกล่าวถึงสถาบันที่มีความเป็นระเบียบวินัย มีความเป็นเอกภาพ ดูสง่างาม น่าเกรงขาม มีผู้คนให้ความเคารพและให้เกียรติในยศถาบรรดาศักดิ์ รวมถึงการเป็นที่พึ่งของประชาชน เป็นรั้วของชาติ ทั้งในยามศึกสงครามจากโจรผู้ร้าย และการลุกรานจากต่างประเทศ แม้แต่ในยามที่บ้านเมืองไร้ศึกสงคราม ก็ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย พัฒนาประเทศ คือสถาบันทหาร เพราะเป็นส่วนหนึ่งของระบบราชการจึงมีบทบาทในวงการเมืองด้วย ตัวอย่างเช่นในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีการปกครองแบบจตุสดมโดยมีกษัตริย์ในฐานะจอมทัพเป็นศูนย์กลางการปกครองและมีเสนาบดีสี่ฝ่ายคือขุนเมืองขุนวังขุนคลังขุนนา คอยรับใช้เบื้องพระยุทธบาทสำหรับการปกครองในส่วนภูมิภาคเจ้าเมืองแต่ละเมืองจะทำหน้าที่ปกครองบริหารงานในลักษณะของข้าราชการพลเรือนในยามสงบแต่เมื่อยามสงครามเจ้าเมืองก็จะทำหน้าที่เป็นแม่ทัพ นำกองกำลังทหารออกต่อสู้ปกป้องบ้านเมืองจากข้าศึกศัตรูดังนั้นผู้นำทางการเมืองในสมัยกรุงศรีอยุธยาจึงหมายถึงผู้นำทางการทหารด้วยและในระดับเสนาบดีทหารกับพลเรือนก็มีบทบาทควบคู่กันมาตลอดแม้ในทางทฤษฎีจะมีการแยกทำหน้าที่ทางการทหารและพลเรือนขาดกัน แต่ในทางปฏิบัติก็ไม่สามารถแยกจากกันได้เช่นในสมัยสมเด็จพระเพทราชามีปัญหาจากเสนาบดีฝ่ายกลาโหมและมหาดไทยแย่งชิงอำนาจกันได้ทรงปรับปรุงการปกครองโดยให้สมุหกลาโหม บังคับบัญชากิจการทางด้านทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายเหนือ สมุหนายกบังคับบัญชากิจการทางด้านทหารและพลเรือนในหัวเมืองฝ่ายใต้ เจ้าพระยาพระคลังบังคับบัญชาหัวเมืองชายทะเลตะวันออก ซึ่งเป็นเมืองท่าการค้าโดยในนี้สมุหกลาโหมและสมุหนายกก็ทำหน้าที่ทั้งทางทหารและทางการปกครองพลเรือนตามภูมิภาคแห่งอำนาจของตนไปพร้อมๆกัน ในอดีตกาลสถาบันทหารเป็นสถาบันที่มีบทบาทและเกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนามาตลอด โดยเฉพาะในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าทรงใช้สถาบันศาสนาในการส่งเสริมเผยแผ่คำสอนแก่สัตว์โลก และประดิษฐานพระพุทธศาสนาครั้งแรกที่สวนลัทธิวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ทรงแสดงธรรมโปรดทหารที่เป็นบุคคลสำคัญทั้งยังเป็นจอมทัพด้วยคือพระเจ้าพิมพิสารพระราชาแห่งมคธส่งผลให้พระเจ้าพิมพิสารมีความเคารพนับถือในพระพุทธศาสนานำพาให้พราหมณ์คหบดีข้าทาสบริวารและทหารทุกระดับชั้นตั้งแต่เสนาบดีอำมาตย์ลงมาจนถึงระดับอาณาประชาราษฎร์ให้หันมาเคารพนับถือพระพุทธศาสนาด้วย การที่พระเจ้าพิมพิสารในฐานะผู้ปกครองแว่นแคว้นมคธปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมเป็นตัวอย่างจึงมีความสำคัญในทุกๆด้านสำหรับการปกครองบ้านเมืองสามารถโน้มน้าวผู้อยู่ใต้ปกครองให้ประพฤติตามไปด้วยบ้านเมืองจึงมีแต่ความสงบสุขสอดคล้องกับพระพุทธพจน์ในคัมภีร์พระสุตตันตปิฎกว่า เมื่อฝูงโคข้ามน้ำไปถ้าโคจ่าฝูงไปคดเคี้ยวโคทั้งฝูงก็จะไปคดเคี้ยวตามกัน ในเมื่อโคจ่าฝูงไปคดเคี้ยวในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกัน ผู้ใดได้รับแต่งตั้งให้เป็นใหญ่ถ้าผู้นั้นประพฤติไม่เป็นธรรมประชาชนชาวเมืองนั้นก็จะประพฤติไม่เป็นธรรมตามไปด้วยหากพระราชาไม่ตั้งอยู่ในธรรมชาวเมืองนั้นก็เป็นทุกข์เมื่อฝูงโคข้ามน้ำไปถ้าโคจากฝูงตรงไปโคทั้งฝูงก็ไปตรงตามกัน ในเนื้อคู่จากฝูงไปตรงในหมู่มนุษย์ก็เหมือนกันผู้ใดได้รับแต่งตั้งให้เป็นใหญ่ถ้าผู้นั้นประพฤติชอบธรรมประชาชนชาวเมืองนั้นก็จะประพฤติชอบธรรมตามไปด้วย หากพระราชาตั้งอยู่ในธรรมชาวเมืองนั้นก็อยู่เป็นสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งแคว้นมคธเป็นแคว้นมหาอำนาจและมีบทบาททางการเมืองอย่างยิ่งในสมัยพุทธกาลจึงทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้ผลเป็นอย่างดียิ่ง เมื่อพระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าไปในที่ใดก็จะมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันทหารทั้งสิ้นจึงทำให้เห็นว่า ทหารมีบทบาทสำคัญโดยตรงต่อพระพุทธศาสนาและพระพุทธศาสนาก็อาศัยสถาบันทหารในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปด้วย ในขณะที่พระพุทธศาสนากับสถาบันทหารมีความสำคัญและความสัมพันธ์อย่างนี้แต่ก็ยังมีทหารอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาจึงก่อให้เกิดปัญหาตามมาส่งผลเสียต่อสถาบันหลักของชาติและสถาบันทหารเองด้วยรวมทั้งพระพุทธศาสนาด้วยจึงสะท้อนให้เห็นปัญหาสำคัญว่าหากทหารไม่มีคุณธรรมย่อมส่งผลที่เลวร้ายเพียงใดต่อประเทศชาติและสังคมส่วนรวม ทหารหมายถึง ข้าราชการผู้ทำสงครามเลี้ยงชีพด้วยการรบผู้มีหน้าที่สู้รบปกป้องประเทศนักรบ กองทัพหมายถึงหน่วยทหารที่ประกอบด้วยทหารสามกองพลและมีหน่วยทหารอื่นๆเป็นส่วนประกอบด้วยตำแหน่งสูงสุดของกองทัพหรือพระราชาแม่ทัพหมายถึงนายทัพหรือผู้ทำหน้าที่คุมกองทัพหลักๆเช่นแม่ทัพบกแม่ทัพเรือแม่ทัพอากาศไพร่พลหมายถึงกำลังพลส่วนพลทหารหมายถึงทหารกองประจำการ คัมภีร์พระไตรปิฎกได้กล่าวถึงความเป็นมาของทหารว่า สังคมมนุษย์ได้วิวัฒนาการเป็นลำดับเรื่อยมา แรกทีเดียวมนุษย์อยู่ด้วยกันตามสภาพธรรมชาติ ครั้นต่อมาจึงวิวัฒน์มากขึ้น มีสถาบันครอบครัว สถาบันเศรษฐกิจ และสถาบันการเมืองการปกครอง เมื่อเวลาผ่านไปนานๆเข้า มีการขยายตัวสังคมจนได้เกิดมีการแบ่งวรรณะต่างๆ ตามอาชีพงานที่ทำ แต่พอสังคมขยายตัวมีความสลับซับซ้อนยิ่งขึ้น ความชั่วร้ายเดือดร้อนจึงได้เกิดตามมา เพราะเนื่องจากมนุษย์นั้นเองละเมิดหลักธรรม กล่าวคือ รุแก่อำนาจกิเลสตัณหา จึงทำให้มนุษย์ไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หมู่มนุษย์จึงได้รวมตัวรวมตัดสินใจสรรหาผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดมาเป็นหัวหน้า หรือผู้นำเพื่อจัดการแก้ไข หรือขจัดปัญหาชั่วร้ายดังกล่าว กษัตริย์หรือพระราชาผู้เป็นจอมทัพของเหล่าทหารจึงถือกำเนิดขึ้น ทหารมีความเชื่อมโยงกับการกำเนิดขึ้นของรัฐมาโดยตลอด แสดงให้เห็นว่าในสมัยอินเดียโบราณนั้น มีพระราชาเป็นประมุขของแคว้น เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการบริหารราชการแผ่นดิน เป็นจอมทัพโดยมีบุคคลที่คอยให้ความช่วยเหลือ แบ่งเบาพระราชภาระ ได้แก่เสนาบดีทำหน้าที่คุมกำลังทหาร และทำหน้าที่ปราบข้าศึกศัตรูในยามศึกสงคราม และรักษาความสงบเรียบร้อยภายในแว่นแคว้น ทหารในสมัยอินเดียโบราณแบ่งออกเป็นสี่เหล่าคือ ช้าง ม้า รถ และคนเดินเท้า ในเวลาจะออกทำศึก มีการจัดกระบวนทัพทั้งสี่เหล่า คือ ช้างศึก ม้าศึก รถศึก และทหารประจำด้านหลัง ทหารราบ ทหารที่มีอาวุธครบมือ ทหารในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเถรวาทนั้น ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อบ้านเมือง ตั้งแต่พระราชาผู้เป็นจอมทัพ เสนาบดี ผู้เป็นแม่ทัพ และไพร่พลทั่วไป สำหรับผู้ที่เป็นทหารจะต้องมีคุณสมบัติหลายด้าน เช่น เชี่ยวชาญในการรบ และการใช้อาวุธชนิดต่างๆ มีลักษณะเป็นผู้นำ มีความรู้ในศิลปะ สิบแปด ประการ ที่เกี่ยวข้องกับการรบ และบังคับบัญชากำลังพลที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นอกจากนั้นต้องมีความรู้ทางด้านกลยุทธ์การรบ การป้องกันบ้านเมืองในช่วงที่ปลอดจากภัยสงคราม เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเกิดมีศึกสงคราม และการเตรียมเสบียงอาหารเพื่อสนับสนุนกำลังพลที่ทำการรบ รวมทั้งเพื่อเลี้ยงชีพประชาชน ในสมัยอินเดียโบราณ พระราชาทรงเป็นจอมทัพโดยตำแหน่งและมีบุคคลที่สนองราชกิจมีความรู้ความสามารถด้านการรบเชี่ยวชาญการวางแผนเวลาออกศึก แล้วได้รับฐานันดรและรายได้จากราชสำนักโดยวิธีแต่งตั้งบุคคลผู้มีความสามารถแต่งตั้งจากการสืบวงศ์ตระกูลแทนบิดาหรือเครือญาติและดำรงชีพด้วยการเป็นทหารรับจ้างสำหรับผู้ที่ดำรงตำแหน่งทหารส่วนมากแล้วจะเป็นคนในวรรณกษัตริย์พราหมณ์หรือแพทย์ซึ่งถือว่าเป็นคนวรรณะชั้นสูงมีโอกาสได้เล่าเรียนศึกษาความรู้มากกว่าคนในวรรณศูทร บุคคลที่ดำรงตำแหน่งทางทหารนั้นมีหลายระดับด้วยกันตั้งแต่พระราชาในฐานะจอมทัพมหาอำมาตย์เสนาบดีในฐานะแม่ทัพนายกองและไพร่พลทหารทั่วไปทำหน้าที่ต่างๆในการบริหารปกครองบ้านเมืองได้แก่เป็นผู้ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเป็นตุลาการทำหน้าที่ตัดสินคดีบ้างหรือในฐานะส่วนตัวก็จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลสมาชิกทุกๆคนในครอบครัวให้อยู่ดีเป็นสุขในฐานะพุทธศาสนิกชนก็ทำหน้าที่อุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์รวมทั้งคอยส่งเสริมสนับสนุนการเผยแผ่พุทธธรรม ความสำคัญของทหารที่มีต่อพระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาลพระราชาในฐานะจอมทัพมีหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองประชาชนให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขมีอำนาจในการลงโทษผู้กระทำความผิดตามกฎกติกาที่วางไว้มีอำนาจในการปูบำเหน็จแก่ผู้กระทำความดีเพื่อเป็นความส่งเสริมให้ความดีปรากฏในสังคม รวมทั้งมีอำนาจในการอภัยโทษให้เพื่อให้โอกาสผู้กระทำความผิดได้ประพฤติตนใหม่พระราชาที่ได้ฟังธรรมและสนทนาธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วมักจะนำเอาหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาไปใช้เป็นหลักในการปกครองบ้านเมืองอีกด้วย อีกอย่างหนึ่งพระราชาในสมัยพุทธกาลเมื่อทรงยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาแล้วก็ทรงปฏิญาณพระองค์เป็นอุบาสกขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตทรงให้ความอุปถัมภ์ตลอดจนถึงการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นการถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์การเสด็จไปทูลถามปัญหาและทรงสดับพระธรรมเทศนาอยู่เนืองๆทำให้พระราชาบางพระองค์ทรงบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคล รวมทั้งทรงสร้างวัดถวายตลอดถึงทรงช่วยเหลือเกื้อกูลเหล่าพุทธบริษัท ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อำมาตย์และเสนาบดีที่ดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพนายกองของแว่นแคว้นต่างๆในสมัยพุทธกาลนอกจากจะมีบทบาทที่สำคัญในการปฏิบัติราชการแผ่นดินบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับอาณาประชาราษฎร์และควบคุมดูแลไพร่พลในการปกครอง ความสำคัญของทหารที่มีต่อพระพุทธศาสนาในสังคมไทยพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความอยู่รอดของพระพุทธศาสนา ทรงสร้างความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนาด้วยการทำนุบำรุงครบทั้งสี่ด้านได้แก่ หนึ่ง การบำรุงพระพุทธศาสนาในด้านศาสนธรรมด้วยความเป็นปราชญ์รู้ธรรมและประพฤติธรรมรวมทั้งความเป็นผู้บำรุงและเผยแผ่ธรรมการบำรุงศาสนธรรมทั้งสองด้านนี้ต้องดำเนินคู่กันไปเสมอจะขาดเสียจากกันมิได้ สอง การบำรุงพระพุทธศาสนาในด้านศาสนบุคคล พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงให้การอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์เป็นอย่างดีเพราะพระสงฆ์คือศาสนบุคคลที่มีความสำคัญในฐานะผู้สืบทอดพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นผู้สั่งสอนเผยแผ่ธรรมนั้นแก่มหาชน นอกจากนั้นพระสงฆ์ยังมีความสำคัญในฐานะเนื้อนาบุญของพุทธศาสนิกชน สาม การบำรุงพระพุทธศาสนาในด้านศาสนวัตถุพระมหากษัตริย์ไทยทรงเอาพระทัยใส่ในบูรณะปฏิสังขรณ์อารามวิหารเจดีย์เพราะศาสนวัตถุเป็นวัตถุที่ช่วยเสริมให้ศาสนธรรมและศาสนบุคคลสามารถดำรงอยู่และปฏิบัติหน้าที่ของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพและ สี่ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในด้านศาสนพิธีเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าศาสนพิธีจะไม่ใช่แก่นแท้พระพุทธศาสนาก็ตาม ทหารในฐานะเสนาบดีแห่งกองทัพไทยหรือผู้นำเหล่าทัพซึ่งเปรียบเทียบกับตำแหน่งเสนาบดีหรือแม่ทัพในสมัยพุทธกาลหมายถึงผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารบก ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันถึงเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความมั่นคงให้กับพระพุทธศาสนาความสำคัญของทหารกองประจำการหรือพลทหารซึ่งเป็นกำลังพลส่วนใหญ่ของกองทัพบกก็มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทั้งสี่ด้านเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ในวันกองทัพไทยทุกๆปีทางกองทัพบกได้จัดทำพิธีการทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลขึ้นเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของบรรพบุรุษไทยผู้กล้าหาญเพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีเพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเพื่อแสดงออกถึงแสนยานุภาพแห่งกองทัพไทย
गच्छामि।
ประโยชน์ความสำคัญของทหารที่มีต่อพระพุทธศาสนาในสังคมไทย หลักธรรมและวิธีการดำเนินชีวิตของทหารที่ปรากฏในคัมภีร์เพื่อให้ข้าราชการทั้งหลายมีความภาคภูมิใจในเกียรติยศชื่อเสียงของตนและจะได้สำเนียกตระหนักอยู่ตลอดเวลาถึงฐานะและหน้าที่ของตนด้วยความสุจริตที่เที่ยงตรงรู้ว่าสิ่งใดควรกระทำสิ่งใดควรงดเว้นเพื่อให้งานปราศจากโทษเสียหายและบังเกิดผลประโยชน์ที่แท้จริงคือความเจริญมั่นคงของประเทศชาติและส่วนรวมดังนี้
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।